เห็ดขาว ขาวอากลากเต็มเลยแถวนี้
เอาแม่
พุ่น แม่นบ่พี่น้อง มันเห็ดซีนบ่นี่มึงเนี่ย
มันสาหลาย
เนาะ เราเนี่ย
โอ้
ดอกใหญ่ปะ อู้ย มาดอกงามแท้ เนี่ยพี่น้อง ขายาวเลย เห็ดขาวพี่น้อง กายไปแล้วกลับมาก็ยังเห็นอยู่เนาะ ล่ะ เห็ดขาวดอกงามงามพี่น้อง เอ้า อำ มันเฒ่า จับบัดเดียว เห็ดพี่น้อง แสดงว่าเห็ดอัน เอา ฮะ โอ้ นั่นเด้ นั่นเด้ อันคอกงัวอำ จ้ะ อำ มันมาสิข้ามได้บ่หัน มันข้ามบ่ได้ มันต้องกลับคืนมาของเก่าเฮาพี่อำ
เอามาของเก่าเฮาได้ดิ
แม่น
บ่หรือ มันก็บ่ใช่ที่นี่นะ
เฮาย่านหลงป่า เฮาเลยบ่กล้าไป มีเอ็น มีฮวกอยู่บ่ยายแสง
โอ้ย คือบ่ไปเอาหมูมานำคือหัว
เดี๋ยวสิพาไปหาเขา ฮะ เหรอ
มาแม่อาจารย์มาพี่นะ
จ้า แม่น นั่นคอก เออ นั่นละถูกต้องแล้วอำ ไป นั่นไปนำแม่อำ เฮามาจากทางนี้หันแม่นบ่อำ
แม่น แม่น เฮามาจากทางนี้
อุ้ย น้ำแม่ น้ำคือไหลเย็นแต่พี่น้อง ตาสั่งเนาะ ยายแสงเนาะ แม่ง ธรรมชาติ เดี๋ยวสิเก็บผักหมองไปกินก่อน นี่ผักหมองไปกินกับเกี๊ยวแซ่บๆ เลยนี่พี่น้อง นี่ หอมๆ มันๆ เก็บไปกินกับแจ่วก่อนพี่น้อง ปลอดสารพิษ มันสิมีอยู่เฉพาะภูเท่านั้นเด้พี่น้อง ผักอันนี้ ผักหมอง แถวบ้านเฮาบ่มีเด้ โอ้ย แมง
แม่นบ่แม่น
เอาเห็ดอีหยังนี่ บ่แม่นเห็ดซีนบ่ยายแสง ปาด มันเห็ดซีนบ่ยายแสงนี่ แม่นบ่พี่น้อง มันเห็ดซีนบ่นี่มึงเนี่ย
ทางมึงอะ
แข็งบ่แม่นดอกคือ
แข็ง
จ้ะ ไป คือบ่แม่น คือบ่เห็น
นั่น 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 นั่นกระท่อมเขาเจ้าเห็นกระท่อมบ่
โอ้ นั่น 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 แม่น ขึ้นทางนี้บัดเฮา
นี่ นี่ นี่เข้ามานี่ของหันนี่ เห็นบ่ นี่เข้ามานี่ของหันนี่
จ้ะ
นี่ นี่รถเฮาอยู่นี่
เออ ถูกต้องปะ เฮาขึ้นไปนี่
แม่นคือได้เห็นบ่
แม่นเนาะเนาะ
ไปนี่
นั่นคอกงัวเนาะ อ่ำเนาะ
เออ เอาผมบ่เห็นได้เดียว แต่เป็นกระท่อมเป็นคอกงัวบ่
เดี๋ยวข่อยเก็บเห็ดหม่องนี้ก่อน อันให้ยายโกงก้นแถวนี้ก่อนจังมี ผู้เพิ่นกลเก่งเพิ่นก็อยากกลจิโปม แต่ว่าเฮากลบ่เก่ง เฮาก็อยากย่างหาเห็ดล่ะพี่น้อง เห็ดไข่แถวนี้ เห็ดไข่ออกดีดี บ่ทันเห็นอยู่ จ้า เขาเจ้าเคลียร์หาเห็ดหยัง พี่น้อง จ้า เขาเจ้าเคลียร์หาเห็ดหยัง อ่ำ นี่ แสดงว่าเห็ดเกิดได้แถวนี้
ป่วยมันบ่
จ้ะ คันมีสิกลง่ายได้แถวนี้ นี่พี่น้องดอกงามคักเลย
ที่ว่าเบิ่งน้ำเพิ่นนี่ น้ำอาจารย์นี่สวยงามหรูสวยหรูคักเหลียว
ดอกงามคักเนาะ จังใดคนจังบ่เห็นมึงเนี่ยล่ะ อย่าแสงมึงเนี่ยล่ะ
เห็นตาไหล
เนาะเราเนี่ย
โอ้
ดอกใหญ่ปะหมานหมานพี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้อง อู้ยมาดอกงามเตะ แล้ว
กูก็กลคักแต่กู
ไป บ่ เอาอย่าแสงบ่พ่อเห็นไข่ เอามาสร้างว่าแต่หัน ย่างไปย่างมามันก็หังพ่อเนาะ
แต่ที่แม่ก็ยึดตัวเลย
จ้าอากล
ตัวนี้มันแม่น
บ่ แม่น อุ้ยนี่เห็ดขาวแดง โอ้อัน อำ เห็ดขาวขาวอากลากเต็มเลยแถวนี่
มาเอาแม่มาช่วยกันเถอะแม่
พุ่น หลายหลาย
มาขาวอากลากตั้งแต่
พุ่น เต็มอยู่พุ่นอำ นี่ ดอกบักงามเลยดิ นี่พี่น้อง พิษแต่มันเฒ่าพี่น้องเอ้ย เฒ่าจักหน่อย เห็นแต่ห้อยคนกล บาดนี้เฮาปีนขึ้นภู โอ้ เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ทางพุ่นอาจารย์
ใส่
มองนี่มองให้ใกล้เกิดให้เป็นหนึ่งเลย
ใส่ มองใด ใส่
เออมองนี่นี่เฮ็ดไข่ พุ่นโอ้เดี๋ยวเขาเจ้าคนไปบ่หัน เขาเจ้าบ่เฮ็ดไข่เด้อ นี่บ่ เดี๋ยวเก็บ
อย่างนี้พี่น้อง โอ้เห็ดปวก ปวกดอกเดียว ขายาวเลย ปวกดอกเดียวพี่น้อง นี่อีกดอกนึง บ่เป็นดอกเดียวดอกสองดอก อันนี้เห็ดดิน เกิดอยู่ใกล้กัน ผลงานเฮาพี่น้อง พอได้